นั่นแหละกลั้นนานๆฟังเสียงเหมือนเดิมทุกประการ เอาก้มตัวทีนี้ก้ม ลงมานั่นแหละนั่นแหละ เอามือสองข้าง โกยเข้าไปในช่องท้องกดกดโกยโกยอ่ะ กดกดโกยโกยช่องท้อง นั่นแหละนั่นแหละทำไปทำไป แล้วก็ยืดตัวขึ้นมาใหม่ นั่นแหงนหน้าขึ้นไปข้างหลังตอนนี้สำคัญนะบทสำคัญนะนี่เอาหมุนหัวไหล่นะครับเนี่ย หมุนหัวไหล่โอเคครับหัวไหล่ทั้งคอทีเนี้ยทั้งคอทั้งไหล่นะครับเปิดเปิดนะ แล้วอุ้งมือสองข้างเนี่ยกดท้ายทอยนวดแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ เอียงไปเอียงขวาซ้ายขวาแบบนี้ครับ ฮะ ดูมันจะเบา มันจะเบาแบบพิลึกพิลั่นเลยล่ะครับ แล้วก็มาขมับทีนี้ครับ ลงมาขมับนั่นนะครับนวดกดๆเลยครับ แล้วตามด้วยขากรรไกรข้างล่าง ข้างหูอาฮะอาฮะอาฮะ เอาละนวดมาที่ใต้คอคอคอลูกกระเดือกเนี่ย <coughs> นี่ครับ เอาละบิดคออย่างนี้สิครับหลังมันจะหายไหมคลี่คลายไหมทำไปด้วยครับอ่าฮะ เอาละจุดไหนที่ต้องการโฟกัสส่วนตัวเชิญเลยนะครับ เอานะต่อไปยืนตรงเคารพธงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ยืนตรง นั่นแหละ แล้วส้นเท้ากระแทกพื้นเบาๆนะครับ
ไม่ใส่กางเกงขาสั้นปะ
<laughs> นั่นแหละส้นเท้ากระแทกพื้นเบาๆครับผม
หันข้าง หันข้าง ให้เขาหันข้าง
หันข้างอ่ะ โอเคได้ ลองกระโดดเล่นนิดเบาๆสิครับให้ส้นเท้าถึงพื้นนะครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่า เอาล่ะแค่นี้ก็พอครับผมเอาละ เอาละทีนี้รีแลกซ์ทั่วตัวสิครับคอคือเอานั่งซะ นั่งมาอยู่ในท่าเดิมซะอ่าฮะอ่าฮะ จัดหน้าให้มันตรงจอกกล้อง นั่น เป็นไงทีเนี้ย
รู้สึกโล่งขึ้นค่ะ
อืม อืม
รู้สึกที่เมื่อกี้น่ะ ที่กลึงไว้นะคะคลายออก
อืม คลายออกหรือหาย คลายออกหรือหาย
ตัวนี้หายไปแล้วค่ะ
อืม
ที่กลึงเมื่อกี้นะคะ
อืม
แล้วอาการปวดเมื่อยก็ลดลง
อืม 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 ย้ำคลายออกหรือหายนะ
ตอนนี้หายไปแล้วค่ะ
โอเคยินดีด้วยนะ <laughs> แปลกเนาะ แปลกเนาะ
ค่ะ
มันน่าสนใจมันศาสตร์นี่ศาสตร์อะไรกันแน่เนาะ อย่าลืมนะเท้าความเดิม ทางนายแพทย์นางแพทย์นางสาวแพทย์เขาบอกว่า เป็นอาการหรือว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หายเนาะ
ค่ะ
ได้แค่บรรเทา ถามว่าเป็นมากี่เดือนกี่ปีมาแล้วครับ
เคยเป็นครั้งแรกตอนอายุ25